ขออนุญาตฉีกนะคะ เดี๋ยวนะ เราจะมาชิมนะคะกะเพรา เนื้อโคขุน คั่วพริกแห้งค่ะ มาดูซิ เนี่ยสายแซ่บสายเผ็ดอย่างเรนะคะ คือถ้าเรบอกว่าเผ็ดทุกคนก็ต้องเผ็ดอะ ดูก็ออกว่าหิวมาก หอมกลิ่นเนื้อมากเลยนะคะ พอเปิดกล่องมาแบบข้าวยังร้อนๆอยู่เลย นี่นะคะ หอมกระเพรานะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อสับนะคะ เนื้อสับ เฮ้ยหอมมากอะ หิวหรือว่ายังไงกัน ขออนุญาตเป่า อืม อร่อยค่ะ เผ็ด ว้าว ไม่น่าเชื่อ เผ็ดจริงค่ะ เผ็ดแบบ เผ็ดแบบคนทานเผ็ดทานแล้วชอบเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวอยากจะบอกว่ารสชาติเขานะคะ คล้ายๆ คล้ายๆเราทำเองนะ แต่ถ้าใครที่ คือมันไม่เค็มด้วยนะ เนื้อค่ะ อันนี้ สั่งมาในปริมาณ ในราคา หกสิบเก้า บาทนะคะ ก็คือว่าวันไหนที่อยากทานอะไรแบบแซ่บๆไม่อยากทำเองนะคะ ไม่ต้องออกไปซื้อก็ซื้อได้เนื้อเป็นเนื้อนะคะ กะเพราเยอะหอมกะเพรา ข้าวหอมนะคะ อร่อยมาก อืม ถูกใจ เนื้อไม่เหนียว ทานกับกะเพราค่ะ คือเพิ่งเคยทาน ข้าวกล่องในร้านสะดวกซื้อที่บอกว่าเผ็ด แล้วคือเผ็ดจริงนะคะ อันนี้คือเผ็ดค่ะ เผ็ดแล้วก็อร่อย ยังไงก็ ลองสั่งทานได้เลยนะคะ เป็นข้าวกล่อง ร้านสะดวกซื้อที่สั่งทานแล้วรู้สึกว่าเหมือนทำเอง อืม อร่อย มาก ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายเนื้อนะคะ ก็ลองไปหาซื้อทานกันได้นะคะที่เซเว่นนะคะสำหรับเดเลสั่งมาจากแอปนะคะแอปเซเว่นนะคะ วันนี้คือไม่ผิดหวังเลยนะที่มารีวิวกระเพรานะคะ ซึ่ง เมนูเนื้อของรสนิยมเนี่ยนะคะเขาก็จะมีแกงเขียวหวานมีพะแนง แล้วก็มีกระเพรานะคะ แต่ที่เดชอบที่สุดก็คือกระเพราเนื้อค่ะ ซึ่งเดได้ชิมมาทั้งหมดแล้วนะคะ อันนี้คือ ถูกใจมากจริงค่ะ ยังไงก็ลองทานกันดูนะคะ